สวัสดีค่ะ ช่องนานาสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมต้นข้าวนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้ว 5 วันนะคะ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว 5 วันต้นข้าวเราก็แตกกอแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็เขียวสวยเหมือนด้านหลังแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นข้าวกันค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่าหลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้ว 5 วันนะคะ ต้นข้าวเราจะเป็นยังไงเนาะ มาดูกันจ้า
เดี๋ยวเรามาย้อนดูภาพก่อนใส่ปุ๋ยกันนะคะ นี่ก็คือต้นข้าวก่อนใส่ปุ๋ยนะคะลำต้นก็อาจจะค่อนข้าง ออกเหลืองๆนะคะ เขียวอมเหลืองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูต้นข้าวหลังใส่ปุ๋ยกันค่ะข้าวในแปลงเดียวกันนะคะ
ต้น
หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้ว 5 วันค่ะ ปุ๋ยสูตรที่เราใส่นะคะ 4600 บวกกับปุ๋ยสูตร 16 16 8 ผสมกันค่ะ
ต้นข้าวเรานะคะ อายุตอนนี้ก็ 50 วันนะคะ เกือบ2 เดือนนะคะทุกคน เราหว่านตั้งแต่วันที่ 15 16 พฤษภานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนต้นข้าวได้แตกกอแล้ว จากหนึ่งต้นเนี่ยนะคะ ทุกคนสังเกตดูเนี่ย ต้นเขาสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ต้นแบนๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะหนึ่งต้นแตกเป็น3ต้นนะคะ ทุกคนดู ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยชัดมาก อันนี้2ต้นนะคะ ทุกคน แตกเป็น6แสดงว่าปุ๋ยสูตรนี้คือโอเคเลยนะคะทุกคน นี่ให้ดูภาพรวมๆเนาะ นี่นะคะทุกคนข้าวแตกกอแล้ว ขออภัยในความหญ้าเยอะ นี่นะคะทุกคน ต้นแบนๆแบบนี้นะคะ คือเขาสมบูรณ์นะคะทุกคน สูตรปุ๋ยที่ใส่นะคะ ทุกคนก็คือสูตร ปุ๋ยสำหรับ นาดินร่วนปนทรายหรือว่านาดินทรายนะคะ ทุกคนก็จะเป็น ปุ๋ยสูตร 4600 ปุ๋ยยูเรียนะคะ บวกกับปุ๋ยสูตร 16-16-8 นะคะ ซึ่งดินของเราเป็นดินร่วนปนทรายเราก็เลยต้องใช้สูตรนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูแปลงฝั่งนี้มั่ง หญ้าค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะทุกคนเพราะเราไม่ได้ฉีดยา เดี๋ยวพอช่วงเดือนตุลานะคะ ตรงนี้น้ำก็จะท่วมนะคะ น้ำจะท่วมอยู่ประมาณ อาทิตย์ถึง2อาทิตย์ท่วมทุกปีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหญ้าก็ตาย แต่ต้นข้าวเราก็จะสูงกว่าน้ำนะคะ นี่จ้า ก็จะมีแปลงที่เรายังไม่ได้ใส่ก็มีนะคะ วันนี้เราจะมาตัดข้าวด้วยนะคะ นี่นะคะ ทีมงานพร้อมแล้ว
แปลงด้านบนส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นแปลงที่ไม่มีน้ำนะคะ จะเป็นแปลงที่ค่อนข้างสูง ที่นาของเรานะคะ ทั้งหมด 17 ไร่นะคะ จะมีโซนที่มีน้ำ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นโซนที่ไม่มีน้ำอีกครึ่งหนึ่ง มันจะเป็นที่แบบ ที่ลาดเนินนะคะทุกคน ในส่วนของแปลงที่ไม่มีน้ำหญ้าเยอะนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตัดใบข้าวนะคะ เมื่อเราตัดใบข้าวเราก็จะได้ตัดหญ้าไปด้วย พอช่วง กลางๆเดือนกรกฎาคมนะคะ ฝนเขาจะตกมาเยอะๆ ตรงนี้ก็จะมีน้ำแล้วหญ้าก็จะตายนะคะทุกคน มองจากตรงนี้นะคะ ไปจะเห็นหุ่นไล่กานะคะ อันนั้นเอาไว้ไล่นกนะคะทุกคน ตอนนี้ทีมงานก็กำลังตัดใบข้าวอยู่นะคะ มองไปนะคะจะเห็นดินขาวๆนั่นก็คือดินทรายเลยนะคะ ที่นาของเราจะส่วนใหญ่จะเป็นร่วนปนทรายแต่จะหนักไปทางทรายมากกว่านะคะ ใครที่มีที่นานะคะ เป็นดินร่วนปนทรายหรือเป็นดินทรายเหมือนที่นาของแอดมินนะคะ ก็สามารถใช้สูตรปุ๋ยที่แอดมินแนะนำได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ